สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านพิบูลย์ เบิ่งเด้อ มื้อคืนนี่ฝนตกแฮงแฮง ถนนเปียกเบิดเลย มื้อนี้เลาะถนน บ่มีรถจอดเลย เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งท้องฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยพุ้น นี่ทางไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหมู่บ้าน อันนี้ทางไปเสาธง กลางหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งน้ำยังขังถนนอยู่เลย ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า นกหนูปูปีกฮ้องเต็มเลยนะ ยามมื้อเช้าปานอยู่ทุ่งนา นกหลายหลาย อันนี้ทางอีกไป ทางพุ้นก็อ้อมไปตลาดนัด ออกทางพุ้นก็ไปถนนรอบหมู่บ้านออกไปพระราม 6 ก็ได้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าแจ้งจ่างป่างเลย ฟ้า ฝนตกแฮงหลาย น้ำขังถนนเบิด เบิ่งดู มื้อคืนฝนตกแฮงแฮงเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแฮงคัก น้ำขังถนนเลย น้ำขังถนนเบิด พุ้น ท้องฟ้าลายเลย เบิ่งท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังสิโผล่ กาฮ้อง เดินถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนมายืนอยู่วงเวียนเนาะค่ะเนาะ อยู่ในสนามโรงเรียน วงเวียน เพิ่นตัดหญ้างามงาม ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า หมู่บ้านพิบูลวัฒนาเนาะค่ะเนาะ ออกไปทางพุ้นก็ไปหากระทรวงทรัพย์ ถนนซอยออกไปทางพุ้นไปหากระทรวงทรัพย์ ตึกใหญ่ๆ อยู่พุ้น อันนี้เสาธงกลางหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เสาธงกลางหมู่บ้าน ถนนนั่น อีกถนนหนึ่งออกไปทางพุ้นก็ออกไปซอยหนึ่ง ทางไปโรงเรียนสามเสนอนุบาลเนาะค่ะเนาะ ซอยตรงข้ามกับวงเวียนเนี่ย ออกไปทางพี้จั่งค่อยไปทางด่วนพระราม เส้นถนนพระราม 6 อยู่ข้างหน้า ป้าเดือนสิถ่ายเบิ่ง เบิ่งน้ำขังถนนเต็มเลย พู้นไฟแดงๆ อยู่พู้นป้อมตำรวจเนาะค่ะเนาะ ข้ามไปอีกจักหน่อย ข้ามสะพานไปพู้นก็ถนนพระราม 6 เลยไปหั้นหน่อยหนึ่งก็เป็นนั่นทางด่วนเนาะค่ะเนาะ นี่ออกไปหน้าปากซอยก็เป็นเซเว่น ทางเข้ามา นั่นรถเข้ามา เบิ่งดอกไม้งามงาม น้ำขังถนน ถนนเปียกน้ำ น้ำขังถนนเนาะค่ะเนาะ เดินออกมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่ง เขากำลังกวาดถนนตอนนี้ ป้าเดือนก็กวาดแต่เลาะหน้าบ้านป้าเดือน อันซุมหมู่นี้เขาเจ้าเทศบาล เขาเจ้ามากวาดเอง กวาดแต่ข้างๆ ถนนหมู่บ้าน เขาเจ้าให้เทศบาลมากวาด ป้าเดือนก็กวาดแต่หน้าบ้านป้าเดือนกับในบ้าน เบิ่งนกเขาขัน เสียงม่วนๆ นี่ก็ถนนอีกไปทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีกซอยหนึ่ง ฝนตก มื้อคืนฝนตกแฮงแฮง ตกแฮงคักแฮงแน่ มื้อนี้บ่มีรถมาจอดเลย ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ให้ยอๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้า คือคำโบราณเพิ่นว่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งดอกไม้ ช่วงนี้ฝนตก ดอกไม้กำลังโป่งยอดใหม่ เทิงโป่งยอด เทิงโป่งใบ เทิงออกดอกเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านพิบูลย์ให้เบิ่ง ยามมื้อเช้าฝนตก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน สวัสดีค่ะ ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ